ทำไมเหมือนทำงานกันไม่ได้คุยกันหรอว่าไปทำอะไร
คุยกับไอ้ออฟดีกว่าไม่คุยกับคนที่ไม่รู้
คุยด้วยเหตุผลคุณอย่ามาใช้อารมณ์
ไม่ได้เหตุผลนะคะ
ไม่ใช่คุณคุยคุยทีละคนนะครับ
รถไปทำอะไร
ถ้าเอาฟังฟังฟังนะครับ น้องถูกดำเนินคดีอยู่
รถไปทำอะไร
ถูกไหมครับน้องน้องถูกดำเนินคดีอยู่ ทีนี้ถ้าข้อหาอะไรที่มันยังไม่ครบถ้วนที่ยังดำเนินการไม่ครบถ้วนแล้วส่วนก็ต้องทำให้ครบถ้วนนะสุดท้ายมันจะไปจบที่กระบวนการยุติธรรม
น้องเป็นเยาวชนรู้ใช่ไหมคะ
นะครับทราบครับ
นะทราบแต่ทำไมถึง
ควรจะได้ไปโรงเรียนนะคะ
ครับครับ
แล้วทำไมถึง
คือคือตอนเนี้ย
นะคะ
เคยในกฎหมายไหมคะ
คุณฟังก่อนดิว่าคุณฟังก่อนฟังก่อนนะครับ ทางเจ้าที่ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ก็อยากจะให้น้องออกมานะฮะขอขอขอให้น้องขอให้น้องไปยื่นเรื่อง
ไม่แจ้งทำไม
นะครับ
ไปปล่อยน้องออกมาเลยค่ะ
เชิญผู้กำกับลงมาคุยหน่อยเขาเขาเรียกค่ะ ตอนแรกมาถึงเขาบอกว่าให้ขึ้นไปค่ะ
ตอนแรกมาถึงนะคะเขาบอกว่าให้พวกเราขึ้นไปค่ะ นั้นช่วยเชิญเขาลงมาใหม่ค่ะ ให้เขามาบอกเขาว่าเขาอยากบอกอะไรอยากคุยอะไร
เยอะประชาชนนะครับ
ลงมาเลย
เออตำรวจ
หัวเราะด่าเลย ด่าประชาชน
แล้วตำรวจที่หัวเราะยิ้มสนุกสนานน่ะข้างบนน่ะ
จำได้
เรียกลงมาด้วยนะคะ
ให้ผู้กำกับลงมาค่ะเขาอยากคุยอะไรให้เขาลงมาเขาเป็นคนพูดเองว่าให้ขึ้นไปนะคะ
เออ
เขาเป็นคนบอกเองนะคะว่าให้เขาบอกคนมาให้พวกเราขึ้นไปคุยเขาอยากคุยอะไรให้เขาลงมาค่ะ บอกเขาค่ะไลน์บอกเลยค่ะ
รออยู่ข้างล่างค่ะ
ไลน์บอกเลยค่ะโทรบอกเลยค่ะมีเบอร์ไหมคะ
น้องจะคุยอะไรอ่ะ
เขาจะคุยด้วยค่ะ เขาบอกเขาจะคุยค่ะ
ให้คำตอบชัดเจนหน่อยยากนะ
โทรเลยค่ะ ให้เขาลงมา
เรียกมันลงมาแค่นั้นแหละ
เรียกอีทศพลมาลงมาค่ะอยากคุยที่อะไร
แล้วพี่มาทำไม
แล้วมีหน้ามาบอกว่าเจ้าหน้าที่อยากให้น้องได้ออกไปใช้ชีวิตออกไปเรียน
ก่อนพูดอะคิดมีจิตสำนึกจริงไหมอยากให้น้องออกมาแล้ว ไปทำอย่างนั้นทำไมกับน้อง
ไม่ใช่ก็ตอนเนี้ยตอนเนี้ยใครที่เจรจาแทนน้องน้องได้ล่ะ
อะไรคะ
เจรจาอะไร
ไม่ใช่ใครใครเป็นผู้ปกครองน้องที่ไปคุยที่ที่นู่นได้ ก็ไปยื่นเรื่องเขาก็ปล่อยตัวแล้ว
ยื่นเรื่องอะไรยื่นเรื่องอะไรศาลสามารถปล่อยน้องได้เลย
ศาลสามารถปล่อยน้องได้เองนะเพราะจับไม่ชอบตั้งแต่แรก
โอ้ย
ตำรวจสำราญราชจับน้องไม่ชอบแต่แรก
ไปตาม
มันอยู่ที่ศาลค่ะ แล้วตอนที่เจ้าหน้าที่บอกว่าอยากให้น้องได้ออกมาเนี่ย แล้ววันนี้ไปแจ้งข้อกล่าวหาน้องเพิ่ม มันไม่ดูย้อนแย้งไปหน่อยเหรอคะ
นะครับเดี๋ยวคุณเดี๋ยวคุณเอาผู้ปกครองแล้วก็ไปติดต่อแล้วกัน
ไม่ค่ะจะจะคุยกับทศพล
เรียกทศพลลงมาค่ะเรียกทศพล
เรียกทศพลลงมาคุย
แล้วอันนี้พี่มาทำไม
อันไหน
พี่มา
ก็เนี่ยถามว่าพวกหนูมาทำไมนะนี่มันเกิดพี่พี่ก็แวะมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เรียกทศพลลงมาค่ะ
เรียกใคร
เรียกกลับลงมา
ทศพลเรียกมา
เรียกทศพลลงมาค่ะ
มาตอบปัญหามาคุยกับประชาชนที่จะมีปัญหากัน
ใช่ มานั่งหัวเราะเยาะประชาชนอยู่ข้างบน ยืนด่าคนอยู่ข้างบนน่ะ หัวเราะเยาะอยู่ข้างบนน่ะเรียกมันลงมาให้หมดฝากแจ้งประชาชนอยู่ข้างบนที่มันใช้อารมณ์น่ะ
เราเราคุย
แล้วข้างบนมันใช้อารมณ์ไหมครับ
เราคุยได้
เรียกมันลงมา
น้องอยู่ในนั้นมาสี่สิบสามวันต้องให้ใจเย็นอะไรเหรอเอาอะไรมาใจเย็นอีกหกวันน้องจะเปิดเทอมแล้วนะ
พี่มีลูกไหม ถ้าพี่ลูกพี่อยู่ในคุกสี่สามวันพี่ใจเย็นไหม
เอาอะไรมาใจเย็น มีลูก แล้วเดี๋ยวจะไม่ใจเย็นอีกแล้วด้วย
ใจเย็น
โอ้
ไม่มีแล้วมันจะไม่มีแล้ว เอาเหี้ยอะไรมาใจเย็นพี่
บอกให้ผู้กำกับลงมา
โอเค
คุยด้วยเหตุผลแต่การกระทำของเจ้านี่มันทุเรศ
ผู้กำกับลงมา
เออเดี๋ยวพี่ไปดูให้พี่ไม่หนีไปไหนหรอก
ขบวนใครอ่ะขบวนใครขบวนใคร น่าจะเป็นทหารเฮ้ย ใครนะใครนะ ทหารเหรอ โอ้ยใหญ่มาจากไหนวะ
รอนะครับเขาเรียกร้องให้ผู้กำกับลงมาคุยกับประชาชนข้างล่างรอครับ
ตำรวจดูหัวเราะประชาชนนะ
รอครับ รอผู้การเขาจะพาผู้กำกับลงมาคุย กับประชาชนว่าวันนี้เกิดเหตุอะไรขึ้น
เดี๋ยวรออยู่ห้องเดิม
ทุกตัวตะวันตะวันมันนั่งอยู่ห้องประชุมกันอ่ะฉีดขึ้นมาหน่อยไหม เออ ไม่เอาอัดอัดสีอะพี่ว่าถึง
ไม่แน่ใจนะแต่ว่าถ้ามีก็น่าจะ
เลือดเฮ้ยใส่ใส่เล็กน้ำเกลือ
เราทุกอย่างพร้อมหมดก่อนอย่าเพิ่งทำอะไร